ครับเพื่อนๆครับกับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะฮะจัดชุดโปรโมชั่นไปนะฮะวันนี้ครับเป็นกล่องคู่นะฮะ กล่องนี้คือดันรางนะฮะกล่องนี้คือยกหัวฉีดนะฮะ ส่วนหน้าไม้นะเดี๋ยวเราจะมาลองให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะว่าจะวิ่งสักกี่มาน้อยนะฮะ นะฮะเรา test กันบน dyno นะฮะเพราะข้างนอกอันตรายนะฮะไปครับทุกคนครับ นี่ครับตั้งหน้าไม้เพื่อนๆได้เห็นกันเลย ไปเลยครับ ดูครับว่าจะเกินสองร้อยยี่หรือเปล่านะฮะหน้าไมค์ เกียร์สองนะครับ สามนะครับรอนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะอัดนะฮะ เราจะเอาไปตอนช่วงเกียร์ห้านะฮะ จับเบรกไว้เดี๋ยวไปถ่ายหน้า เป็นไงครับเจ้าของรถเยี่ยมไหมครับ ใช้ได้ไหมครับ เอาเจ้าของรถเป็นไงโอเคไหม โอเคไหมนี่ครับเจ้าของรถ ไปที่สองร้อยน่าจะมีสองร้อยสามสิบนะฮะเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ นี่ฮะ test อยู่บน dyno นะเพื่อนๆ test อยู่บน dyno นะครับ เครื่องเดิมจากโรงงานนะฮะเป็น Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะฮะ นี่ครับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะฮะ เทอร์โบเดิมนะฮะเทอร์โบเดิมจากโรงงานนะฮะถ่ายเพื่อนๆได้ดูกัน นี่ครับ โบเดิมจากโรงงานนะฮะ เครื่องเครื่อง Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะอย่างเดิมหมดเลยนะ นี่ครับ สวยฮะหล่อฮะคันนี้ฮะ แต่งภายนอกหล่อๆนะฮะ กับหน้าไม้ที่จัดให้น้องต่อไปนะฮะ น่าจะมีสองร้อยสามสิบนะฮะ เพื่อนๆสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้แล้วกันนะ นะฮะโทรมาสอบถามได้ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนโทรมาสอบถามแล้วกันนะยังไงเราก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันกับชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะฮะบ๊ายบาย